ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นหน้าของระบบนะคะ ก็จะใส่ username เข้าไปค่ะ แล้วก็เป็นอีเมลค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของผู้ใช้ปกติค่ะ ก็จะสามารถดูโปรไฟล์ได้ค่ะ ว่าเราอีเมลอะไรสถานะอะไรนะคะ แล้วก็จะแสดงการสั่งซื้อสินค้าค่ะ แล้วก็คำสั่งซื้อย้อนหลังค่ะ จะพาเข้าไปดูในส่วนของแอดมินเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการ present ค่ะ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอดมินนะคะ นี่จะเป็นหน้าต่างของแอดมินค่ะ ก็สามารถดูโปรไฟล์ได้เหมือนกับ username เอ้ยเหมือนกับฝั่งของ user เลยค่ะ แล้วก็จะมีการสั่งซื้อสินค้า เพิ่มต่างๆค่ะ เมื่อสั่งซื้อสินค้านะคะ เมื่อเรากดเข้าไปตรงตะกร้าสินค้า เรายังไม่มีสินค้าในตะกร้า มันจะขึ้นว่าตะกร้าว่างเปล่านะคะ เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าในที่จำนวนสินค้าเป็นศูนย์มันก็จะแสดงว่าสินค้าไม่เพียงพอค่ะ เมื่อเรากดสั่งซื้อสินค้าเข้าไปนะคะ เมื่อเรากดเกินจำนวนก็จะไม่สามารถกดได้หรือกดน้อยกว่าก็จะไม่สามารถกดได้ค่ะ แล้วจะสาธิตการในตะกร้าสินค้าเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าสินค้าที่เรามีนะคะ ที่เรากดเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ก็จะแสดงจำนวนทั้งหมดค่ะ การสั่งซื้อต่อไปนะคะ แล้วก็จะสามารถลบทั้งตะกร้าได้เลยค่ะ เมื่อลบมันก็จะหายไปทั้งตะกร้าค่ะ ค่ะ ก็จะแสดงการสั่งซื้อสินค้าตัวต่อไปนะคะ ก็สามารถเลือกจำนวนได้ค่ะ แล้วก็แสดงหน้าถัดไปนะคะ หน้านี้ค่ะจะให้กรอกที่อยู่การจัดส่งของลูกค้าค่ะ ก็เมื่อเราในกรณีที่เรายังไม่กรอกนะคะ มันจะไม่สามารถกดไปหน้าต่อไปได้ค่ะ เราต้องกรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก่อนค่ะ เมื่อเราใส่ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ เป็นตัวเลขที่ครบ 10 ตัวค่ะ เมื่อเราใส่แล้วมันก็จะขึ้นให้สามารถส่งไปหน้าต่อไปได้ค่ะ แล้วเราก็เลือกการลูกค้ารับเองหรือว่าจัดส่งที่บ้านนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าจัดส่งที่บ้านเราก็จะมีฟังก์ชันใส่ที่อยู่เพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ เราก็กรอกที่อยู่ไปนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการจ่ายเงินค่ะ ว่าเราจะเป็นการโอนจ่ายหรือว่าการจ่ายเงินสดนะคะ ค่ะ เมื่อเรากดหน้าถัดไปนะคะ มันก็จะแสดงรายละเอียดที่เรากรอกในหน้าเมื่อกี้ค่ะ เป็นชื่อลูกค้าที่อยู่ แล้วก็รายละเอียดของสินค้าจำนวนค่ะ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะรายการสินค้าที่เรากดไปก็จะไปอยู่ในการสั่งซื้อย้อนหลังค่ะ ก็จะอยู่ในตัวนี้ ID ที่ 4 ค่ะ แล้วก็จะขึ้นสถานะ มันก็จะขึ้นสถานะค่ะ ว่าตัวนี้ยังไม่ทำการจัดส่งนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆในคำสั่งซื้อของเราค่ะ เมื่อเรากดจัดส่งไปยืนยันการจัดส่งนะคะ มันก็จะสามารถยืนยันการจัดส่งสถานะจากสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเพิ่มเข้ามาค่ะ อันนี้จะสาธิตในกรณีที่เราไม่ได้จัดส่งไปที่อื่นนะคะแบบเราไม่ได้มีการจัดส่งให้ลูกค้าลูกค้าสามารถมารับเองที่หน้าร้านค่ะกรอกชื่อเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะ ในกรณีที่ไม่มีการจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะไม่ขึ้นสถานะอะไรค่ะ เราก็สามารถยกเลิกคำจัดส่งได้ คำสั่งซื้อได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้ารายละเอียดสินค้าต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าตัวนั้นได้ค่ะ ว่ามีรูปภาพอะไรรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็สามารถแก้ไขได้ค่ะค่ะ เมื่อเราก็สามารถแก้ไขรายละเอียดต่างๆของสินค้าได้ค่ะ จะเห็นว่าจำนวนเงินและราคานะคะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าต้องมีจำนวนมากกว่า0ค่ะ เราจะไม่สามารถใส่จำนวนที่น้อยกว่า0ได้ค่ะ ตัวนี้เรากำลังใส่ชื่อสินค้าค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราต้องแก้ไขให้มันมากกว่า0ถึงจะสามารถกรอกได้เมื่อเราแก้ไขไปแล้ว ตัวแจ้งเตือนก็จะหายไปนะคะค่ะ เราก็จะกดอัปเดต พอกดอัปเดตปุ๊บ รายการสินค้าที่เราอัปเดตเมื่อกี้อะค่ะ ก็จะทำการอัปเดตขึ้นมาตัวนี้อะค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเพิ่มสินค้าเข้ามาในร้านนะคะ เราก็จะสามารถเพิ่มสินค้าเข้าไป รูปที่เพิ่มก็จะแสดงขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มชื่อสินค้าค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มยี่ห้อสินค้า รายละเอียดต่างๆนะคะค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรายังเพิ่มไม่เสร็จตามที่เงื่อนไขต้องการนะคะ เราก็จะไม่สามารถกดเพิ่มได้นะคะ เราต้องเพิ่มตามที่ต้องการก่อน เมื่อเรากดเพิ่มแล้วก็จะสามารถกดเพิ่มได้ค่ะ เพิ่มเสร็จแล้วสินค้าที่เราเพิ่มเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ในหน้านี้ค่ะ มันก็จะมีการค้นหานะคะ เราก็สามารถค้นหาตามชื่อของสินค้าได้ค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่ตัว 009 ก็จะมาอยู่นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าของพนักงานนะคะ หน้าของรายละเอียดพนักงานก็สามารถดูรายละเอียดของพนักงานได้ค่ะ แก้ไขมันก็จะขึ้นรายละเอียดของพนักงานต่างๆค่ะ เมื่อเรากดแก้ไขไปเราก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ จะสามารถแก้ไขรูปภาพได้ แก้ไขชื่อแก้ไขได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดอัปเดตไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวที่จะแสดงอะค่ะ จะแสดงเป็น username กับ นี่ค่ะ เมื่อเราแก้ไข username เมื่อกี้ลืมแก้ไข username ค่ะ ค่ะ เมื่อแก้ไข username นะคะ ตัว username ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ต่อไปเป็นการเพิ่มรายชื่อพนักงานนะคะ เพิ่มรายชื่อพนักงานก็จะสามารถเลือกรูปได้เหมือนเดิมค่ะ รูปก็จะเข้ามานะคะ เขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็ เลขประจำตัวนะคะ เลขประจำตัวประชาชนก็ต้องมี 13 หลัก เบอร์โทรก็ต้องมี 10 หลักนะคะ จะไม่สามารถเขียนเป็นตัวอักษรได้ ก็ต้องเขียนเป็นตัวเลขเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรายังกรอกไม่ครบนะคะ ไอตัวเพิ่มรายชื่อพนักงานก็จะไม่สามารถกดไปได้ค่ะ เราต้องกรอกให้ครบก่อนถึงจะสามารถกดไปได้ค่ะ เมื่อเรากดไปได้แล้วนะคะ ก็รายชื่อพนักงานที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ก็จะมาแสดงในหน้านี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ